ทำไมลูกคุณหัวร้องทำไม
ร้องไหมลูกเนี่ยหมูตัวเหลืองเนี่ยใช่ป่ะไหนไหนทางไหน กฎชการ
ไม่ใช่
ใช่มาออกมาแล้วนะเสร็จแล้ว เขาเจ็บ สวัสดีครับวันนี้น้องแพมมี่ก็มาอยู่ที่คลินิกเด็กและแม่อุ่นใจนะครับทุกคนนี่น้องแพมมี่ไม่สบายนะครับ พามาหาหมอที่คลินิกอันนี้เขามีอาการอาเจียนแล้วก็ถ่ายเป็นสีดำถ่ายเหลว ก็เลยพามาหาหมอสักหน่อย ใช่ไหมแพมมี่ ใช่ไหมคะ ใช่ เวลาเริงเลยล่าเริงเลย ดูนะเดี๋ยวค่อยดูนะตอนไปหาหมอออกมาเนี่ย คนละอาการเลยนะเนี่ย นี่ดูทุกคน แพมมี่ก็ใส่รองเท้าเลยนะเนี่ย คนอื่นก็ถอดหมด แพมมี่ถ้าไม่ใส่รองเท้าเขาจะไม่เดินนะ
เขาก็ใส่ เพื่อจะเดิน เพื่อความปลอดภัย
ดูเดิน <laughs> เดินวนไปวนมาไปดูนมแล้ว <laughs> น้องร้องเหรอ หันมานี่สิหันมานี่ ไหนไหนทางไหน อยู่ทางไหน <laughs> น้องไปไรร้องอ่ะ ฮะ น้องร้องน้องไปไรร้อง หมอฉีดยาให้เหรอ เนาะ แล้วแพมมี่ร้องไหมถ้าหมอฉีดยา ไม่ร้องเหรอจริงนะอย่าให้ร้องเหมือนเดิมอีกนะถ้าฉีดอ่ะ เฮ้ยแพมมี่ตบมือใหญ่เลยดู <laughs> แพมมี่เขาจะไปบอกสีน้อง เดี๋ยวบอกสีน้องหน่อย เนี่ยน้องมาแล้วน้องมาแล้ว อย่าระวังจิ้มตาน้องนะ <laughs> ไม่ทันแล้วอะไรไงเนาะ บอกน้องบอกน้อง <laughs> เกือบเอานิ้วไปจิ้มตาเขาแล้วไม่ได้ดู น้องแพมมี่เขามารักษาที่คลินิกเนี่ยตั้งแต่แรกเกิดเลยนะจนตอนเนี้ยน้องแพมมี่ก็2 ขวบ 3 เดือนแล้วนะ ตรงไหนเลื่อน ฮะตรงไหนเลื่อนแพมมี่ ตรงนั้นเลื่อนไหมนั่นเอามานี่เร็ว
ทำไมลูกคุณหัวร้องทำไม
ร้องไหมลูก
ทำไมลูกคุณหัวร้องทำไม
ร้องไหมลูก
หมอ
คุณหมอมาขนมนี่เห็นไหมขนมคุณหมอนี่ตัวอะไรเนี่ยแพมมี่ตัวอะไรลูกเห็นป่ะ
หมอก็ยังไม่มาเลยน้องทำไมลูกคุณหมอ
นี่แพมมี่มีหมูมีหมูด้วยใช่ป่ะเนี่ยหมูตัวเหลืองเนี่ยใช่ป่ะ
ไหนดูดิหมอยังไม่มาเลยร้องรอหมอนะลูก
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะแพมมี่
หมอ
<laughs> รู้นะแพมมี่
ลูก
รู้ว่าจะมาหาหมอเนี่ยพอเข้าห้องร้องเลย
นี่ โอ้หนม
หมอให้นมมาเหรอ ขนมอะไรรู้ป่ะ ฮะ ขนมอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเขย่าเขย่า วิตามินซี เนี่ยวิตามินซีนะ ชอบป่ะ ชอบป่ะ ไม่ชอบ กลัวหมอกลัวหมอ เดี๋ยวพ่อพจน์จะลองเรียกชื่อแพมมี่นะ ดูซิเขาจะรู้จักชื่อเขาป่ะ กฎชการ กฎชการ หันหน้ามาเร็ว กฎชการ ไปไหน อ๋อ เดี๋ยวค่อยออกไปแป๊บนึง แพมมี่เขาจะออกไปข้างนอก เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ รอคุณหมอกันนะ
ไม่ใช่
ถ่ายให้นี่แพมมี่นี่แพมมี่ เฮ้ยแพมมี่ เจ้าชายกบ เจ้าชายกบ เนี่ย เจ้าชายกบเต็มเลย ดูดิ
ยืนดูเด็ก
นี่เจ้าชายกบ <laughs> เออ อันไหนเจ้าชายกบ เอาแล้ว อันไหนเสือไหนเสือชี้ เสือ ไอเสืออยู่ไหนอะ เสือ โอ้เก่ง จิงโจ้ จิงโจ้ <laughs> จิงโจ้ จิงโจ้ เอ้ย หมีภู หมีภู หมีภูอยู่ไหน หมีภู
Okay.
อู้ไม่ถึง ไม่ถึง อยู่บนเก่งจังเลย เล่ตัวอะไรมันนอนอยู่เนี่ย เนี่ย ตัวอะไรนอนอยู่กอไม้เนี่ย ตัวอะไรอ่ะ ฮะ ใช่ม้าป่ะเนี่ย ใช่ม้าป่ะ เนี่ย
ไม่ใช่อ่ะ
ใช่ม้า
ไม่ใช่อ่ะ
ใช่ม้า
ไม่ใช่อ่ะ
อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค ไม่ใช่ นี่แล้วไหนเจ้าหญิงเจ้าชายอยู่ไหน เจ้าหญิงเจ้าชาย ไหนไหนเจ้าหญิงเจ้าชาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใช่เปล่าไหนเจ้าหญิงเจ้าชายชี้ถูกหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยเก่งอ่ะ เจ้าหญิงเจ้าชาย มีกระต่ายไหม เห็นกระต่ายปะ ไหน
นี่ไง
อ๋อนี่กระต่าย หมูอ่ะหมูหมู หมู มันมีหมูอยู่ด้วยนะ พ่อพอเห็นหมูตัวนึงอ่ะ แต่มีเห็นยัง เห็นยัง ดูดีๆ ดูดีๆอยู่
ไม่เห็นอ่ะ
ข้างบนนั่นแหละ ถามแม่กุ้งดิ อยู่ไหน หมูมันตัวเล็กนะ แต่มี่มองไม่เห็น ไหนไหนพี่หมูอยู่ไหน
เขามองไม่ออกว่าเป็นหมู
นี่ไง หมูก้มหน้าอยู่ อ๋อ พี่หมูเล่นกับอะไรอ่ะ
เต่า
เต่า
อ๋อ เล่นกับพี่เตา
พี่เสือเล่นกับใคร
นี่ไงอ่ะ
อ๋อมันมองหน้ากัน
ใครมองหน้า ใครมองหน้า
เสือ
เสือ
เฮ้ย เสือมองหน้า ไหนอ่ะ
เสือมองหน้ากับม้า
อ๋อ จะกินแพมมี่เหรอ
ไม่จริงค่ะ
<laughs> อะไรลูก
หุ่นยนต์
อะไรลูก ไหนไหน
นี่ไง
อะไรอ่ะ
นี่ไงนี่ไงอ่ะ
อ๋อเจ้าชาย อันนี้อะไรเนี่ย
ใช่อ่ะ
กวางว่ะ
แพมมี่ตรวจร่างกายเสร็จและ ต่อไปก็รอฉีดยาแล้วนะ
เฮ้ย เอาแล้วหมอเรียกแล้ว คุณหมอเรียกไปขนม
ไม่ร้อง
<laughs> ทุกคน แพมมี่เข้าไปฉีดยาแล้ว ฟังเสียงสิ อันนี้เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงแพมมี่นะ นั่นเขากั้นหายใจไปแล้วเขาร้องไห้อยู่นะครับทุกคน สงสารเขานะ แต่ก็ต้องฉีดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่หายป่วยนะ ร้องใหญ่เลย ออกมาแล้วนะเสร็จแล้วเห็นไหม <laughs> เขาเจ็บเขาเจ็บ ตอนนี้น้องแพมมี่ก็มารับยาแล้ว รับเสร็จก็จะได้กลับบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วแพมมี่ ดูสิทุกคน น้องแพมมี่หลับปุ๋ยเลย ไปแล้วน้องแพมมี่เข้าบ้านจะได้ไปนอนพักผ่อนแล้วนะ เขาคงจะเจ็บน่าดูเลยนะทุกคน เพราะว่าเขาเคยฉีดแบบเนี้ยมาแล้วนะ ครั้งหนึ่ง ตื่นแล้วเหรอแพมมี่ โดนฉีดยามาเจ็บไหม ฮะลูก เจ็บไหมคะ หมอฉีดยามาเจ็บไหม โอ้ย เสียงยังอ่อยอยู่เลยทุกคน เสียงยังอ่อยอยู่เลยอะ ตอนนี้แพมมี่ก็ตื่นแล้วนะ